หมายความว่ากระเป๋าตังค์ที่เองถือเนี่ยพูดได้ มันพูดว่าไงอ่ะ
พูดได้บางทีก็หัวเราะออกมาฮ่าฮ่า
กระเป๋าตังค์นี่นะ
เออ
มันพูดว่าไงบ้างอ่ะ
บางทีก็ เออผมรักคุณจังเลยทำไม มึงทิ้งกูอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าตังค์ลุงเนี้ยนะ
ใช่
โอ้ย
อืม
ใครได้ยินบ้างอ่ะ
ได้ยินกันหมดอะวันนั้นขนาดไป ซื้อของที่มินิมาร์ทมินิมาร์ทยังมีคุณหมอคนนั้นพูดบอกโหไอ้ผีตัวนี้มันนั่นเลย
ผีมาอยู่ในปากกระเป๋าตังค์และมันพูดได้
เออ
แล้วขอโทษแล้วทำไมต้องไปนอนโรงพักมาตั้งสามคืนนะ
ก็ก็เพราะผีเห็นผีนั่นแหละ
แล้วพอไปอยู่ในโรงพักผีตามไปไหม
ตามไป
ตามไป
อืม
แล้วตำรวจว่าไงมั่ง
ตำรวจบอกเขาหาว่าหนูบ้า
เขาหาว่าหนูบ้า
เออ
แล้วหนูคิดว่าหนูบ้าไหม
หนูไม่ได้บ้า
แต่ผีมันตามหนูจริงๆ
ใช่ตาม
ตำรวจไม่เห็น
ใช่
แต่หนูเห็น
ใช่
แล้ววันนั้นผีตามไปในกระเป๋าได้ไหม
ก็กระเป๋านี้แหละ
แล้วทำไมเราไม่โยนกระเป๋าทิ้งแม่งเลย เออผีนี่เลิกเลิกตามอ่ะ
เออใช่น่าคิด
ทุกคนฟังนะครับไอ้พวกที่มันขายผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเคสนี้คือกาแฟเพื่อสุขภาพย้ำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันคือยาลดน้ำหนัก ไอ้พวกคนดัง ในโซเชียล หรือ อะไรก็แล้วแต่ ทำอะไรออกมาเนี่ยอย่าเห็นแต่เงินครับ ไม่งั้นเขาก็จะหลอน นี่ผลมาจากกิน กาแฟครับกาแฟเพื่อสุขภาพหรือไอ้กาแฟกินแล้วลดน้ำหนักมึงก็จะอ้างกันว่ากินแล้ว ไม่อิ่มท้อง ไม่หิวข้าวอยู่ได้นานจำมันนะทุกคน มันคือยาลดน้ำหนักอันตรายมาก